โอ้โห สุดยอดมากๆเลยครับนี่บอกว่ามาจากพัทยาด้วย
โอ
เดาะบอลเก่งด้วยเอา
้ยน่ารักเชีย
วันนี้ในช่วงของNew Star นะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะหล่อละมุนขนาดนี้ก็ต้องมีสตาร์ดาวดวง
ความหล่อละมุน
ใหม่
New Star นะวันนี้ต้องขอต้อนรับเลยครับน้องรายูโทมัสเดอะบิเชอร์สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้น้องใส่เสื้อก่อนไหมให้น้องใส่เสื้อก่อนเลย
ขอเสื้อหน่อย
ขอสตาร์ ให้แต่งหล่อๆน้องออกรายการทีวีนะวันนี้เขาบอกว่าเดินทางมาจากพัทยาเลยนะจากพัทยาเลยน้องตอนนี้ก็คืออายุเท่าไหร่ครับ
อ้าว
20 ปีครับ
20 ปีแล้ว
ว้าว
20 ปีแล้วตอนนี้ส่วนสูงเท่าไหร่เอ่ย
180
อื
180
มว่าแล้วอยู่แค่เอว
180แล้วตอนนี้เรียนอยู่พัทยาเรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
โรงเรียนนานาชาติรักบี้ครับ
คือพูดได้8 ภาษา
สาม
มีภาษาอะไรบ้างภาษาอะไรบ้าง
<laughs> สามภาษา
ภาษาไทยอังกฤษแล้วลาวนิดหน่อยครับ
ลาวนิดหน่อย
อยากฟังภาษานี้เลยภาษาท้องถิ่นอยากฟังภาษาลาวแนะนำตัวภาษาลาวให้กับกล้องนิดนึงครับกล้องนี้เลยกล้องตรงกลางเลย
สวัสดีครับผมชื่อลายูโทมัสเดอร์บิเชอร์ครับ มาจากอังกฤษครับ
ภาษาลาวนะอันนี้เหมือนภาษาไทยเป๊ะเลยภาษาลาวนะอันนี้ลาวใช่ป่ะ
ครับ ลาวครับ
อันนี้ลาวแล้วโอเค โอเค
อ่ะ
ก็จะบอกว่าน้องเนี่ยมาจากพัทยาเลยตอนนี้อยู่พัทยาด้วยแล้วก็เรียนตอนนี้เขาเรียกว่าเรียนเกรดอะไรนะคะ
เป็น year 11ครับ
เยีย11เทียบเท่าได้กับอะไรนะพี่คากิโนะ
ม
อืม
.5 ครับ
มเอาม .5 ม.5
โอ
มาห้อม.5 มาหอนะครับเราจะบอกว่าตอนนี้น้องก็คือมาอยู่ที่นี่แล้วเรียกว่าเดาะบอลเก่งร้องเพลงได้การแสดงได้ประมาณหนึ่งเพิ่งเริ่มเรียนการแสดงด้วยถูกต้องไหมแล้ว
ครับผม
อ่า
ก็ล่าสุดที่เขาบอกว่าเดี๋ยวไปดูภาพนายแบบเขาเคยเป็นนายแบบเขาเคยถ่ายแบบจากเธอวันหลังเราต้องจับเธอไปถ่ายแบบด้วย
ไม่ไม่ไม่
เธอจะโดนตัวน้องเขาเยอะน้องเขาเพิ่ง16อ่ะเราไปดูภาพนะโอ้โห
โอ้ย
ตะโกนแล้วมาหล่อเว้ยอะไรเงี้ยแบบนั้นเลย
อ๋ออันนี้กระชากใจเลยอ่ะ
นะ นี่คือแบบเปลี่ยนลุคเลยนี่ก็คือลุคแบบแนวแบบเขาเรียกอะไร boutique luxury นิดหนึ่งแต่นี่คือแนวแบบเซอร์แนวแบบ artist
เอออันนี้หล่อมากอืม
อนาคตไกลแน่นอนจะบอกว่าช่วงนี้นะของช่วงของ
เออ
New Star เนี่ยจะบอกว่าเรานำเสนอในเรื่องของตัว
อ่า
Born to Be หน้าใหม่เดี๋ยวเข้าสู่วงการบันเทิง
ใช่นิสตาก็แบบดาวดวงใหม่หล่อๆจี้ๆอย่างนี้
ถ้าใครอยากจะ ติดต่อในเรื่องของการแบบถ่ายแบบนะในเรื่องของการแบบเอาไปแสดงต่างๆก็สามารถติดต่อได้นะเพราะว่าน้องเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการ
อ่า
หลายๆอย่างด้วยแล้วตอนนี้เริ่มเรียนการแสดงแล้วนะก็เริ่มเดินแบบมาด้วยอีก
อ่า โอ
ครับผม
้
อย่างหนึ่งจะบอกว่าตอนที่อยู่ที่บ้านนี่คุณแม่ช่วยคุณแม่ทำอะไรบ้างดีกว่าช่วยแม่ที่บ้านทำอะไรบ้าง
ซักผ้า
อุ้ย
ทำกับข้าว
everything
everything ครับ
น่ารักนะเนี่ย
ทำแบบเขาเก่งด้วยทำอะไรได้บ้าง
ผัดกะเพราข้าวผัด
เอ้า
เฮ้ยฝรั่งวะเนี่ย
หมดเลยครับ
หมดเลย
ใช่ครับเพราะ
อาหารอีสานล่ะ
เออ
อาหารอีสานก็ส้มตำอะไรวันนั้นก็ทำ
ส้มตำ
ทำได้ด้วยโอ้ย
จะบอกว่าคนข้างๆชอบกินมากเลยไอ้นี่ยำปลวก
อ๋อ
อืมไม่ใช่หรอกข้างๆเขาชอบกินยำเล็บมือนาง
อ๋อ
ไม่พูดยำทีนไปเลยล่ะ
เอ้ยไม่สุภาพออกกล้องไม่ได้
เอาถือว่าโอเคอาจจะบอกว่าเขาทำได้หลายอย่างด้วยแต่เดี๋ยววันหลังจะเชิญมาในเรื่องของการทำอาหารตรงนี้ดีไหมได้ไหม
ได้ครับได้
เดี๋ยวอาจจะเตรียมคอนเทนต์เนาะอาจจะเตรียมคอนเทนต์มา
ได้ครับ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการร้องเพลงดีดกีตาร์นี่เล่นกีตาร์ได้ไหม
อ๋อนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยแต่เดี๋ยวไม่อยากโชว์
อ่า เรียกว่าวันนี้เอาน้องมาเพื่อแบบว่านำเสนอพวกผู้จัดน้ำ
ออม อืม เออ
นะคะกับ new star หน้าใหม่นะคะหรือว่าวงการในแบบนางแบบนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ตอนนี้
อ่า
น้องมีผู้จัดการส่วนตัวยังคะ
เออยังไม่มีครับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวเราก็ไปฝากติดตามกันเดี๋ยวน้องจะไปเขาเรียกว่าอะไรไปพัฒนาฝีมือเพื่อพร้อมใน
จีบละจีบละ
ครับผม
เรื่องของการทำงานต่างๆในวงการบันเทิงแบบนั้นเลยอยากจะฝากนิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการเข้าสู่วงการบันเทิงนะเข้าสู่วงการบันเทิงจะต้องทำอย่างไรบอกกล้องนิดนึงครับ
อ่า ใช่ อ่า
อ๋อ
เตรียมตัวไงบ้างดีกว่าตอนแรกอันนี้เดี๋ยวนะอันนี้โดนบังคับคุณแม่บังคับหรือว่าอยากเข้าสู่วงการบันเทิงเอง
เออ ผมทำเพื่อแม่ครับ
โอ
โอ้มัมค่ะ
ใช่ ครับผม
ไม่มาม
อ่า
ทำไมคุณแม่อยากให้เป็นดาราหรือว่าอะไรครับ
ใช่ครับแม่อยากให้เป็นดารา
แม่ไหนแม่ทูนหัวหรือแม่อะไรหลังกล้องถามแม่ทูนหัวหรือแม่ไหน <laughs> แม่จริงๆใช่ไหม
แม่จริงๆนะครับ
อ๋อแม่จริงๆอ่ะมองกล้องนี้มองกล้องนี้อ่ะแล้วก็อ่ะตอนนี้ที่บ้านคุณแม่เตรียมการยังไงบ้างให้เข้าสู่วงการบันเทิงสอนอะไรบ้างเตรียมการอะไรบ้าง
ครับผม
ดูแลผิวหน้าไหมหรือว่าไง
อ๋อแม่ ก็ดูแลผิวหน้าบ้างแล้วก็แม่ก็พาไป ทำ เรื่องของ casting อะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อก็เริ่มแล้วเนอะโอเคเดี๋ยวอยากให้น้องหันซ้ายหันซ้ายหันขวาหนึ่งอยากดูหน้าโอ้
ใช่ใช่ครับ
เอ้ย
โหดูผู้จัดดูนะครับความพร้อมของจมูกนะ
อุ้ยดูความจึ้งดูความจึ้งเออ
ปากสวยอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งใครโน้ตดูแอลเอิร์นเนาะเดี๋ยว
ไอ้ฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งเออเออเออโอ้จมูกพุ่งพุ่ง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวอีกไม่นานจะบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมาเชิญมาเล่นละครกับค่ายมหามงคลฟิล์มนะ
เธอ เออ
รีบจีบไปเลย
เธอก็พาน้องไปนี่ได้เลยนะ
อ่ะ
พวกถ่ายแบบโฆษณาเธอเก่งนี่
แน่ๆนะเรื่องนี้หรือว่าถ่ายคอนเทนต์นะหรือว่าหนังทรงหนังสั้นเดี๋ยวเตรียมเลยอ่ะสุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากในเรื่องของ
หน้าอย่างนี้หน้าแบบโฆษณาเลย
IG นิดนึงว่าฝาก IG ช่องทางติดตามของตัวเองบ้างครับ
ครับผม IG ของผมนะครับ ryu_derbyshire04 นะครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะหรือใครอยากจะติดต่อน้องไปทำงานอะไรก็แล้วแต่สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะสำหรับช่วงนี้บอกได้เลยว่าสนุกมากๆเลยนะสำหรับคนที่อยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงในช่วง
ครับผมฝากติดตาม
New Star ต่างๆก็สามารถจะสมัครและเข้ามาออกในรายการกัดมันบันเทิงได้เลยนะครับพักอีกสักครู่เดียวจะบอกว่าช่วงต่อไปบอกได้เลยว่านางงอมเอ้ยนางงามมาอีกแล้วสวยมากๆด้วยนะวันนี้ขอบคุณน้องรายูมากๆ
นางงาม
ครับผมขอบคุณมาก
นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับไปพบกับช่วงต่อไปของรายการได้เลยครับ
เดี๋ยวพักแป๊บเดียวมาพบคนสวยค่ะ ตอนนี้พักคนหล่อไปก่อน